ผมบอกเลยครับถ้าบอร์ดให้อยู่ต่อผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอ่ะคือมันไม่มีทางดีไปมากกว่านี้ได้อีกแล้วครับสำหรับอาร์เนอร์ สล็อต เกมนี้มันควรจะสบายตั้งแต่ขึ้นนำ 2-0 โอ้โหอาร์เนอร์ สล็อตนี่คือแบบเขาดื้อมากเลยนะแม้แต่สื่อดัชเองอะครับอย่างฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลก็เคยเขียนถึงปัญหาของโค้ชชาวดัตช์เหมือนกันซึ่งผมเคยแปลให้ทุกคนทำมาเป็นคลิปให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะครับเมื่อไม่นานมานี้เองยังไงถ้าใครสนใจนะลองไปฟังย้อนหลังกันดูได้นะครับแล้วจะเข้าใจว่าทำไมโค้ชชาวดัชเนี่ยถึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเวทีใหญ่ๆและผมก็บอกเลยนะครับว่าผมพอแล้วพอกันทีครับสำหรับโค้ชชาวดัชถ้าพวกเขาเก่งจริงเนี่ยเนเธอร์แลนด์ได้แชมป์บอลโลกไปนานมากแล้วครับนักเตะแต่ละคนแต่ละยุคสมัยเก่งๆดีๆทั้งนั้นเลยและเกมนี้นะผมแม่งก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเหมือนเดิมครับรูปเกมของลิเวอร์พูลในครึ่งแรก แม่งก็ดูไม่ค่อยคลิกกันเลยอ่ะต่างคนต่างเล่น คือหลายๆคนนะครับอาจจะบอกว่า ไอ้ครึ่งแรกเนี่ยมันดูน่าเบื่อแต่ว่าสำหรับผมโอเคแหละมันไม่ perfect อะแต่ว่า สำหรับผมมันยังไม่ได้น่าเบื่อถึงขนาดนั้นไงลิเวอร์พูลยังพอที่จะสร้างโอกาสได้แต่ก็จะมีหลายๆครั้งที่มันพลาดแบบต่อบอลส่งบอลกันพลาดแบบไม่น่าพลาดอะแต่ถึงแม้ว่าการต่อบอลมันอาจจะยังดูไม่ไหลลื่นแต่ว่าก็เกือบได้ประตูขึ้นนำอยู่หลายครั้งนะครับก็จะมีลูกปั่นของเคอร์ติสโจนที่ไปชนคานมีจังหวะโหม่งของเวอร์จิลฟานไดเนาะที่ทะยานโหม่งนิดนึงแล้วก็กดหัวต่ำไปนิดนึงบอลก็เหินข้ามคานออกไปแล้วก็จะมีจังหวะตัดเข้าในครับแล้วก็ยิงติดบล็อกหรือถ้าไม่ยิงก็จะโยนออกเส้นหลังไปเลยครับของโคดี้กักโปก็ได้เห็นที่ไรก็รู้สึกใจฟูครับ made my day มากๆวันนี้ก็ไม่พลาดที่จะได้เห็นมันอีกครั้งหนึ่งมีอยู่จังหวะหนึ่งมิลอสเคอร์เคสนี่โอ้โหหน้าควบวิ่งตะบึงขึ้นมาชี้นิ้วทำทางบอกให้ส่งจนนิ้วแม่งยาวเป็นลูฟี่แล้วครับกักโปกูตัดเข้าในยิงติดบล็อกโอ้โห ปวดหัวชิบหายและครึ่งแรกก็จบลงด้วยการยิงประตูไม่ได้อีกแล้วนะครับแต่พอเริ่มครึ่งหลังมาได้ไม่นานความผิดพลาดของโจโรดอนก็ทำให้เอกิติเก้นะครับฉกบอลเข้าไปยิงได้และขึ้นนำ 1-0 ได้ไม่นานเอกิติเก้ก็มาบวกประตูที่2เพิ่มยิงประตูได้2ลูกภายใน2นาทีตอนนั้นขึ้นนำ 2-0 ก็คิดว่าน่าจะสบายแล้วครับ3แต้มใสๆแต่ว่าการเปลี่ยนตัวของอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยดิแม่งก็ทำให้ทีมพังอีกครั้งจนได้คือผมไม่ได้ติดใจนะครับเรื่องของการเปลี่ยนตัวเอาแบดลี่ออกเพราะว่าแบดลี่เนี่ยเพิ่งจะหายเจ็บแต่ผมไม่เข้าใจเรื่องของการเปลี่ยนตัวโฟเรนเวสออกครับ คือเข้าใจว่านัดก่อนเนี่ย โค้ชฟิตเนสเนาะก็จะมีการบอกว่าต้องเปลี่ยนตัวเอา โฟเรนเวสออกมาได้แล้วเพราะว่าเขาเพิ่งหายเจ็บมาเดี๋ยวมันจะเจ็บซ้ำและก็เข้าใจครับว่านักเตะเนี่ยยังฟิตไม่พอที่จะลงเล่นได้90นาที3นัดภายใน7วันแต่ผมรู้สึกว่าเราสามารถให้เวสอยู่ในสนามต่อไปได้และก็ปรับแผนการเล่นให้เขา pressing น้อยลงวิ่งให้น้อยลงก็ได้ไม่ใช่เหรอครับเพราะว่าเวียสเนี่ยเขาสามารถครองบอลได้พักบอลได้ลงมาต่อบอลได้เล่นชิงกับเพื่อนได้มันสามารถเล่นกับเวลาได้อะครับแต่ว่าพออาร์เนอร์ สล็อตไปเปลี่ยนตัวเอาโฟเรนเวสออกเนี่ยมันกลายเป็นว่าแดนกลางของลิเวอร์พูลครับมันเริ่มที่จะพาบอลขึ้นหน้าไม่ได้แล้วและมันก็ทำให้ลีดส์เนี่ยครับค่อยๆเริ่มที่จะมีโอกาสต่อบอลขึ้นมาได้มากขึ้นแต่ว่าอันนั้นนะครับมันยังไม่ได้หนักมากเท่ากับโกนาเต้ จากใจคนที่เล่นบอลมาตลอดทั้งชีวิตและเล่นเป็นเซนเตอร์นะครับเล่นเป็นกองหลังตัวกลางตำแหน่งเดียวกันเลยผมเอะใจตั้งแต่ระยะทางที่โกนาเต้พุ่งสไลด์ตัวเข้ามาแล้วอะครับคือแม่งแบบ แม่งมาจากตำแหน่งที่แม่งไกลมากอะและก็พุ่งไปด้วยความเร็วที่โอ้โหแม่งเร็วมากสนามก็ฝนตกหญ้าก็เปียกมันไม่มีทางเลยครับที่จะสามารถหยุดแรงเฉื่อยได้แถมมุมตรงนั้นน่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าคุณจะจ้องไปเสียบคู่แข่งทำไมเสียบไปที่บอลเพื่ออะไรเพราะว่าต่อให้มันโดนอ่ะมันก็จะกลายเป็นลูกเตะมุมมันจะกลายเป็น corner แต่ถ้าคุณสไลด์แบบไปขวางทางไปดักทางบอลไม่ให้เขาเปิดเข้ามาได้มันก็คือ corner เหมือนกันดังนั้นนะครับลูกนี้แม่งไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่จะไปสไลด์แบบถึงเนื้อถึงตัวขนาดนั้นนะไม่ว่าจะมองด้วยเหตุผลอะไรก็ตามส่วนในเรื่องของการยกขาขึ้นมาเนี่ยผมก็พยายามจะทำความเข้าใจกันนะเพราะว่าบางทีอะร่างกายของเรามันจะขยับไปเองแบบไม่ตั้งใจแต่จะบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดมันก็ไม่ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของการ balance ตัวเองจังหวะที่คุณนอนลงไปการ balance ตัวเองมันอาจจะไม่ดีแต่ว่าคุณเป็นนักเตะระดับนี้แล้วคุณต้องการค่าเหนื่อย 300,000 ต่อสัปดาห์คุณต้องการจะย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดคุณมาพลาดลูกแบบนี้ได้ยังไงอ่ะและมันก็ทำให้โมเมนตัมของเกมเนี่ยครับมันเปลี่ยนไปเลยคือแม่งหาเรื่องมากๆและลูกที่2ก็เหมือนกันคุณเป็นเซนเตอร์คุณประกบตัวอยู่ดีๆคุณแม่งทิ้งตัวประกบวิ่งถอยหลังหนีไปอยู่หน้าโกลไปอยู่หน้าอาริซงเบเกอร์เฉยเลยโอ้โหแม่งตายห่าแล้วครับแบบนี้ตายห่าแล้ว คือแม่งความผิดพลาดของโกนาเต้คนเดียวเนี่ยนำไปสู่การเสีย2ประตูภายใน2นาทีและแบบนี้คุณจะขอค่าเหนื่อย 300,000 คุณอยากจะไปเรอัลมาดริดฟอร์มแบบเนี้ยนะ คุณแม่งแค่เล่นกับทีมกลางตารางในพรีเมียร์ลีกอะคุณแม่งได้แค่นั้นจริงๆอะและตอนขึ้นนำ 2-0 นะผมแม่งจะหลับแล้วง่วงชิบหายง่วงโคตรๆตี 1ตี 2พอโดนตีเสมอแม่งตื่นซะอย่างนั้นแล้วก็ต้องมานั่งหงุดหงิดกับผลการแข่งขันฟอร์มการเล่นที่โคตรโง่การแก้เกมที่ห่วยแตกพอขึ้นนำ 3-2 ได้ก็เปลี่ยนเอาโคดี้กักโปออกเอาเอกิติเก้ออกและคนที่ลงมาแทนก็คือเอนโดที่ไม่เคยมี game time เลยแล้วก็คาดหวังว่าเขาจะสามารถเล่นได้ดีซึ่งแม่งโอเคมันเป็นไปได้แต่ว่าโอกาสมันน้อยมากๆเอาคนที่ไม่เคยลงเล่นแล้วมาลงเล่นและคาดหวังจะทำได้ดีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่แต่ก็โอเคเราเข้าใจได้เรื่องของเหตุผลในการส่งเอนโดลงมาผมเข้าใจได้แต่ว่าอิซักเนี่ยดิที่เขาลงมาแทนเอกิติเก้เนี่ยแม่งไม่เข้าใจที่สุดแล้วผมโคตรชอบอิซักนะปีนี้ฟอร์มไม่ดีผมสามารถรอได้รอถึงปีหน้าได้ผมไม่เป็นไรผมชอบมากและผมก็เชื่อว่าปีหน้าอิซักน่าจะเข้าฟอร์มปีนี้ก็ มันก็จะทรงๆแบบนี้แหละก็ได้แต่ทำใจรอกันไปก่อนนะแต่เรื่องของเกมเนี่ยการส่งอิซักลงมาเนี่ยผมว่าผิด คือเอกิติเก้เนี่ยครับอยู่ในช่วงที่ฟิตมากๆวันนี้ยิงได้2ประตูมีความมั่นใจมีความเร็วสามารถ pressing แดนบนได้แต่ว่าอิซักไม่ใช่นักเตะแบบนั้นสภาพความฟิตก็ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่มี pre-season แถม หลังจากย้ายมาแล้วอ่ะในช่วงประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยก็มีบาดเจ็บไป2ครั้งในช่วงระหว่างฤดูกาล ความฟิตจะถึงพอเจ็บมาหยุดพักไป 2-3 อาทิตย์มันก็ drop ลงมาอีกมันไม่มีทางเลยที่อีซักจะฟิตและจะสามารถให้อีซักไปวิ่ง pressing ได้แบบที่เอกิติเก้เขาทำและพออีซักลงมาเนี่ยครับมันทำให้กองหลังลีดส์เขากล้าที่จะดันสูงขึ้นเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยถอดตัวรุกออกไปหมดแล้วเซนเตอร์ลุมดักกินอีซักคนเดียวเก็บได้สบายครับเขาไม่ใช่คนที่มาเลี้ยงกินตัวคืออีซักต้องมีคนป้อนบอลให้แต่ว่านักเตะที่มีอยู่ในสนามเนี่ยพวกเขาก็ออกไปหมดแล้วคนที่ป้อนบอลน่ะคือถ้าคุณอยากจะเล่นเกมรับนะคุณต้องส่งซาร่าลงมาพักบอลชื่อเสียงของซาร่าเนี่ยครับมันสามารถคุกคามกองหลังฝั่งตรงข้ามได้การจับบอลครองบอลบังบอล IQ ฟุตบอลของซาร่าเนี่ยครับเขาสามารถทำได้แน่ๆหรือไม่ก็เอาเคียซ่าลงมาครับคนที่คุณแม่งชมนักชมหนาว่ามีจิตใจของนักสู้สามารถวิ่งลงมาช่วยเกมรับได้มีความขยันคือ ชมหาเหวอะไรเยอะแยะนั่นน่ะเอาลงมาวิ่ง press แดนบอลสิเอามากดดันกองหลังฝั่งตรงข้ามไม่ให้เขาสามารถขึ้นเกมได้ง่ายขึ้นคือจะเป็นซาร่าหรือเคียซ่าก็ได้ครับที่แม่งไม่ใช่อีซักอ่ะสถานการณ์ในเกมนี้นะครับแม่งไม่เหมาะกับอีซักเลยจนสุดท้ายโดนลีดส์บุกใส่อยู่แค่แป๊บเดียวเสียลูกตั้งเตะอีกแล้วทดเวลาบาดเจ็บ9นาทีคือเรื่องเนี่ยผมไม่ติดเพราะว่าตามหลักแล้วอะครับยิงได้1ประตูกรรมการมักจะทดเวลา1นาทีและตอนนั้นน่ะลิเวอร์พูลนำอยู่ 3-2 ยิง5ลูกก็ตามหลักแล้วก็คิดว่าน่าจะทด5นาทีอยู่แล้วครับมีการเช็ค VAR 2รอบทั้งจุดโทษทั้งล้ำหน้าก็ตีไป1นาทีก็เป็น7นาทีมีการเปลี่ยนตัวอะไรอีกผมว่า9นาทีอ่ะอันนี้ผมเข้าใจได้แต่ที่เข้าใจไม่ได้แม่งก็กลับมาที่เรื่องของอาร์เนอร์ สล็อตอีกเพราะว่าหลังจากที่โดนตีเสมอ 3-3 ในนาทีที่ 95เนี่ยครับก็เหมือนที่บอกมันก็ต้องบวกเพิ่มอีก1นาทีตามที่เคยทำมาตลอดครับโดนตีเสมอนาที 95 มันก็ต้องมีการทดเพิ่มอีก1นาทีจาก 9 กลายเป็น 10 นั่นเท่ากับว่ามันจะเหลืออีก5นาทีครับแต่อาร์เนอร์ สล็อตไม่เปลี่ยนตัวโควต้าสุดท้ายเคียซ่าซาร่าไม่ได้ถูกส่งลงสนามเพื่อจะลุ้นเอาประตูชัยเหมือนกับว่าอาร์เนอร์ สล็อตพอใจกับผลเสมอเหรอวะแม่งเป็นช่วงเวลาที่ห่วยแตกมากอ่ะคุณมีนักเตะ ตัวรุกอยู่ในมานั่งสำรอง2คนที่เป็นนักเตะชื่อดังมีลีโอเอ็นกูโมฮาอีกแต่คุณแม่งไม่ทำอะไรเลยอ่ะคุณพอใจกับการได้1คะแนนกับทีมหนีตกชั้นเนี่ยนะและการให้สัมภาษณ์หลังเกมของอาร์เนอร์ สล็อตนะครับที่เขาบอกว่าตอนนำ 3-2 เราไม่ได้ต้องการประตูเพิ่มเราต้องการ control เกมและผมก็เลยเลือกที่จะส่งเอนโดลงสนามแต่ประเด็นน่ะแม่งก็คือแม่งตอบคนละประเด็นเลยคือนักข่าวถามว่าทำไมไม่ส่งซาร่าลงไปไอ้ห่ามึงเอาไปเปรียบเทียบกับเอนโดไอ้เหี้ยยิ่งพูดยิ่งโมโหมึงต้องเปรียบเทียบกับอีซักสิวะมึงต้องตอบว่ามึงส่งอีซักลงทำไมไม่ใช่ไปตอบไปอ้างถึงเอนโดไอ้เหี้ยกูจะบ้าตายบรรยากาศในทีมตอนนี้มันแย่มากแล้วครับมันแย่มากซาร่าก็ออกมาทิ้งระเบิดอีกซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้อ่านไปแล้วนะว่าซาร่าเขาพูดอะไรบ้างก็ชัดเจนแล้วครับว่าซาร่าเขาโยนให้บอร์ดตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกใครเลือกสล็อตเขาก็จะไม่อยู่แต่ถ้าเลือกเขาสล็อตก็ต้องไปสถานการณ์ในตอนนี้ โรนัลโดกับเอริกเทนฮากชัดๆน่าอึดอัดมากๆบรรยากาศมันแย่ไปหมดสล็อตอยู่ต่อไม่ได้แล้วครับต่อให้ซาร่าจะไม่อยู่กับทีมต่ออาร์เนอร์ สล็อตก็อยู่กับทีมต่อไม่ได้แล้วถึงแม้ว่าซาร่าจะย้ายออกจากทีมไปในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยแต่ถ้าสล็อตอยู่ต่อปัญหามันก็จะไม่จบครับมันจะมีซาร่าคนที่2คนที่3เกิดขึ้นมาเรื่อยๆไม่ว่าซาร่าจะอยู่หรือไปแต่สล็อตต้องไปแล้วนับถอยหลังแล้วจริงๆครับเพราะตอนนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าทีมผลงานแย่มันไม่ได้เกิดขึ้นจากโมซาร่าแค่คนเดียวแต่มันเป็นที่เรื่องของระบบแผนการเล่นและโมซาร่าก็ถูกโยนให้เป็นแพะในระบบและวิธีการเล่นที่ห่วยแตกของผู้จัดการทีมผมไม่ได้จะปฏิเสธครับว่าโมซาร่ามีฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปเยอะมากแต่ว่าแผนการเล่นของอาร์เนอร์ สล็อตมันทำให้โมซาร่าเนี่ยตกลงไปมากกว่าที่เขาควรจะเป็นระบบของสล็อตในปีนี้ครับมันไม่มีความหลากหลายเลยการเสียเทรนต์ไปเนี่ยมันเป็นผลเสียมากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากไอเดียการขึ้นเกมของทีมมันหายไปหมดไอตอนแรกเนี่ยที่เซนมิลอสเคอร์เคสกับเจเรมี่ฟิมปงเข้ามาผมเข้าใจว่าวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลมันจะต้องมีความเร็วมากๆทีมน่าจะมีการใช้แบ็คทั้งสองฝั่งเติมวิ่งอ้อมหลังปีกไปถึงสุดเส้นโยนเข้ามาหรือว่า cut back เข้ามาหรือจะอะไรก็ตามเพื่อเป็นการใช้ประโยชน์ของมิลอสเคอร์เคสกับเจเรมี่ฟิมปงหรือจะคอนเนอร์แบดลีย์ด้วยก็ได้เพราะว่าทั้ง3คนเนี่ยเป็นนักเตะสไตล์เดียวกันแต่กลายเป็นว่าอาร์เนอร์ สล็อตให้แบ็คทั้งสองฝั่งเคอร์เคสร็อบโบฟิมปงแบดลีย์ไม่ต้องวิ่งตัดหลังยืนต่ำซึ่งตรงนี้ครับร็อบโบเล่นได้คนเดียวเพราะว่าร็อบโบเขามี skill ในการเปิดบอลรวมถึงเทรนต์ในปีที่แล้วด้วยที่โยนบอลเข้าไปก็แม่นมากๆแต่ว่าทั้งฟริมปงทั้งแบดลี่ทั้งเคอร์เคสเนี่ยพวกเขาไม่ได้มีจุดเด่นในเรื่องของการโยนบอลแต่พวกเขาเด่นในเรื่องของการเติมขึ้นสุดเส้นและก็เป็นการเปิดจากด้านข้างไม่ใช่ early cross แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเกมมันจะต้องเล่นเร็วเพราะว่า3คนนี้มีความเร็วต้องใช้จุดเด่นตรงนี้ให้ได้แต่กลายเป็นว่าอาร์เนอร์ สล็อตเขาสั่งให้ลูกทีมดึงเกมช้าและก็เล่นเกมช้ามากพอมันเล่นเกมช้าจุดเด่นความเร็วของนักเตะทั้ง3คนเนี่ยมันไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้มันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยเล่นเป็นตัวยูแบบที่เห็นเนี่ยไงไอเดียการขึ้นเกมของทีมในตอนนี้มันหายไปหมดเลยอ่ะคือระบบของอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยครับ คือแม่งยังไงดีอ่ะคือโอเคพอไม่มีโมซาลาห์ทีมมันเล่นดีกว่าจริงๆแต่ว่าสุดท้ายทีมมันก็ไม่ชนะเหมือนเดิมคือพอพูดถึงคุณภาพของโมซาลาห์แล้วอะครับ มันไม่มีใครปฏิเสธหรอกว่าโมซาลาห์เนี่ยคือนักเตะที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็เก่งมากๆเพียงแต่ว่าเขาเล่นกับระบบฟุตบอลของอาร์เนอร์ สล็อตในปีนี้ไม่ได้เลยอ่ะคือถ้าสล็อตสามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้เนี่ยครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกการ drop โมซาลาห์มันจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆเพียงแต่พอมันไม่ชนะเนี่ยครับส่งโมซาลาห์ลงมามันก็ไม่ชนะอีกสุดท้ายมันผิดที่อะไรล่ะครับผิดที่โมซาลาห์อยู่ในสนามหรือว่าโมซาลาห์นั่งสำรองทีมไม่ชนะเหมือนกันดังนั้นครับ ความผิดอย่างเดียวมันคือผิดที่แผนของอาร์เนอร์ สล็อตแล้วมีโมไม่มีโมทีมแม่งก็ไม่ชนะเหมือนกันแบบนี้เอาไงอะครับทิ้งระเบิดมาแล้วด้วยคือถ้าถามผมนะผมเลือกปลดโค้ชครับเก็บบังโมเอาไว้ คือแม่งชัดเจนแล้วว่าซาร่าจะได้ลงหรือไม่ได้ลงทีมแม่งก็ชนะไม่ได้เหมือนเดิมมันไม่ได้ผิดที่ซาร่าแล้วครับมันผิดที่สล็อตเนี่ยแหละผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาอาจจะสามารถดึงซาร่ากลับมาเล่นได้อย่างมีความสุขแล้วก็เข้าฟอร์มเหมือนเดิมก็ได้คือผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าถ้าปลดอาร์เนอร์ สล็อตไปแล้วอ่ะผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาจะเป็นใคร บางทีอาจจะเป็นเจอหลาดก็ได้ครับอาจจะคลิกกับสโมสรมากๆเหมือนกับที่โซชาเป็นกับแมนยูในช่วงแรกก็ได้ฟอร์มโคตรดีในช่วงก่อนที่โซชาจะได้สัญญาถาวรนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยโซชาคุมทีมไหนก็เละเทะไปหมดเลยหรืออาจจะเป็นเหมือนกับดิมาเตโอก็ได้ครับที่มาคุมทีมเชลซีชั่วคราวแล้วก็พาทีมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดครับคือบางทีอ่ะคุณกลับมาคุมทีมเก่าของตัวเอง มันก็พูดยากนะคือบางทีมันอาจจะมีเคมีอะไรบางอย่างที่มันสามารถคลิกกันได้เลยโดยที่ไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบายได้ก็ได้เพียงแต่ว่าก็เข้าใจแหละครับผมก็เป็นเหมือนทุกคนแหละเพราะว่าถ้าไปดูถึงฝีมือการคุมทีมของเจอหลาร์ดในอดีตที่ผ่านมาแล้วอ่ะ ถ้าเจอหลาร์ดมาคุมทีมจริงๆนะแม่งโคตรเสียวอ่ะซึ่งผมก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะครับส่วนตัวผมนะผม Slot Out มาสักพักแล้วครับหลายคนอาจจะเห็นต่างกับผมนะครับเรื่องที่ผมไม่ให้เครดิตที่เขาสามารถพาทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นที่แล้วโอเคใช่ผมก็ยอมรับครับว่าผมไม่ได้ให้เครดิตเขามากพอแต่ว่านั่นมันก็คือความรู้สึกของผมส่วนใครจะให้เครดิตอาร์เน่อ สล็อตอันนั้นก็คือความรู้สึกของแต่ละคนนะครับเราสามารถคุยกันได้สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ผมกล้าพูดเลยครับว่าตอนนี้มันยากแล้วอาร์เน่อ สล็อตเดินมาถึงทางตันแล้วครับกลุ่มนักเตะค่าโตที่คุณซื้อเข้ามาร่วมทีมเนี่ยโอเคไม่อาจจะไม่ใช่อาร์เน่อ สล็อตก็ได้ทีมซื้อเข้ามาร่วมทีมเนี่ยก็400กว่าล้านปอนด์น่ะแค่นักเตะใหม่นะครับก็400ล้านปอนด์แล้วโมซาลาห์ถ้าคุณขายในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว100ล้านปอนด์ขั้นต่ำครับและถ้าขายอลิซงเบเกอร์ขายเวอร์จิลฟานไดในซัมเมอร์ที่แล้วก็ต้องมีอีกคนละ 60-70 ล้านปอนด์น่ะนี่แม่งคือทีมที่มีมูลค่านักเตะเกือบพันล้านปอนด์นะครับแต่คุณเล่นเหมือนกับมีค่าตัวรวมกันเพียงแค่100ล้านปอนด์ให้ตายเถอะครับมันพังแล้ว มันพังแล้วจริงๆครับมันพังที่สุดแล้ว ขอบคุณมากครับสำหรับแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาถึงแม้ว่าผมจะไม่ให้เครดิตคุณมากเท่าไหร่ไม่ได้ให้เครดิตคุณมากเท่ากับที่หลายๆคนให้แต่ผมก็มีความสุขมากที่ทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในปีที่แล้วและแชมป์นั้นแน่นอนครับว่ามันไม่มีใครสามารถพรากความภาคภูมิใจเกียรติยศความสำเร็จมันไปจากคุณได้เช่นเดียวกันแต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายแล้วครับมันไม่เหลือทางให้ไปต่อแล้วจริงๆ